นี่มันจ้องอะไรบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมมันน่าเกลียดอะไรขนาดนี้ คนติดตามก็น้อยเฮ้อ อ่ะฮ่าวันนี้มาอยู่กับเกมผีครับ ผมไปเล่นกันดีกว่า อย่าลืมใส่หูฟังผมสวมแล้ว อย่าลืมสวมหูฟังคนที่ไม่กล้าก็ไม่ต้องเล่นอีหอยหลอด เกมนี้ผมค่อนข้างที่จะ cast ไปประมาณ
<sighs> Looks like I fell asleep.
โอเคในเรื่อง ผมไม่สนใจ
It's almost midnight. What is it? Strange. No one else should be here. I'll go check.
โอเคเราต้องไปตรวจดูสักหน่อยครับ เก็บไฟฉายนะครับผม ซึ่งเกมนี้ผมได้ทำการเล่นไปแล้วแหละ แล้วก็ cast ไปด้วย แต่บังเอิญว่าเสียงข้างนอกมันแรงเกินไปมีคนพูดคุยกันเยอะแยะเลยก็เลยต้องรอคนไปก่อนครับ แล้วก็ต้องไปขี้แล้วก็ปวดขี้อ่ะโอเค
Ah, yes, the tablet.
ถ้าจะมีเสียงตอนนี้ก็คงมีเสียง แต่เสียงรถผ่าน
Department relies too much on this new monitoring system.
ไปผ่านมา ก็ไม่เป็นไรถ้าเป็น เสียงรถก็โอเคแต่เป็นเสียงของคนก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
ไม่รู้ว่าเสียงเกมจะแรงเกินไปหรือเปล่า โอเค เก็บ เสลด มาครับ
How much does it cost? Okay, got it. What a comfortable gadget. In 10 years, these are going to be everywhere. Still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. Battery drains out very quickly. You need to save the battery's energy.
โอเค
Excellent. There was a charger in Ben's office. Hell, what is it?
อ้าว ฟักนี่เป็นบ้าอะไร เนี่ย
Better approach the fuse box in the control room. According to the evacuation scheme on the wall in my room, the control room is in B7.
โอเค เปิดไฟครับ โอเค เกมผลสนทนาเมื่อกี้นะครับผมได้ฟังไปแล้วนะ โอเค ผมเล่นมาคร่าวๆแล้วแหละ ผมเล่นมาถึงแค่ตรงไม่แบบ ก็คือปวดขี้ก่อนแค่นั้นแหละ โอเค ประตูล็อกตรงนี้ อันนี้ผมเข้าใจว่านะ ตอนแรกๆมันจะไม่มีหรอก ตอนหลังกูจะเฮี้ยมาก โอเค ผมมาถึงตอนนี้ครับ ซึ่งตัวนี้น่ากลัวมาก ตอนนั้นผมจะไม่สำรวจนะ ผมสำรวจไปแล้วมันเปิดแทบไม่ได้จากห้องยกเว้นห้องเดียว ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรอยู่ในห้องนั่นหรอก ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้นะ มันล็อกหมด ผมเปิดดูละ ถ้าเราเดินไปตรงนี้เรื่อยๆนะครับ จะมีเสียง เอ้า ทำไมไม่มีวะ กูจำได้ว่าตอนนั้นที่กูอันนั้นทำไมมันมีวะ ไปว่าช่างมันเถอะ ผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ผมมาตรงนี้แล้วมันจะมีเสียงอันนึงนะ มันจะมีเหมือนเสียงแบบพึ่ง มันจะเป็นเสียงแบบประเคิงเลยอะ เกมนี้เป็นเกมที่3ปีที่แล้วมั้ง ว้า นั่นไง กูเคยได้ยินไปแล้ว แต่กูก็ยังตกใจอยู่ดี คนขวัญอ่อนห้ามเล่น กูขวัญอ่อน กูกดออกจากเกมได้ไหมเนี่ย ยับ ประตูถูกล็อก โอเค ประตูล็อก ประตูนี้ทุกท่านต้องใช้คีย์การ์ดใช่ไหม โอเค ต้องใช้คีย์การ์ด โอเค ผมเล่นมาถึงแค่ตอนเสียงเมื่อกี้แล้วผมก็หยุดไปหยุดอัดไปนะ อ่าฮะ ฮ่า หวัดดีเพื่อน นายคือตัวละครที่จะมา กินสมองกูใช่ไหม มึงคือตัวละครที่จะมาทำการกินสมองกู และถ้ากูเข้าไปในห้องนี้หรือผ่านมึงไป มึงจะลุกขึ้นมาและกินสมองกูหรือไม่ กูไม่เคยดูคนอื่นเล่น กูเล่นเองสดๆ กูไม่รู้วิธีว่าจะจับ เสียงมึงจะระทึกไปไหนเนี่ย กูเสียวไอ้หอย โอเค ผมจะมองมัน มึงอย่านะ ตื่นขึ้นมากูจะทุบมึงด้วยไฟฉาย และแท็บเล็ต เพราะมันหาซื้อได้ทั่วไป และราคาแพงเหี้ยเลย อย่านะ กูจ้องมึงอยู่นะ เอ๊ะ นั่นรหัสอะไรอ่ะ มึงอย่าแดกหัวเข่ากูนะ ตาแดงซะด้วย ไปหาหมอไหมเราอะฮะ โรคตาแดงเนี่ยเรา จะแดกสมองกูไหมเนี่ย แหม เลือดเต็มขนาดนี้ และผมก็บอกกันนะว่าตัวละครนี้แม่งใจกล้ามาก ไม่เห็นหุ่นวางอยู่ตรงนี้ และเลือดเต็มปาก เต็มชุดเต็มคอ แต่มันกลับไม่วิ่งไปที่โต๊ะทำงาน และโทรหาใครก็ได้มาอยู่กับมัน หรือให้มันออกไปจากที่นี่ มันจะเปิดไฟ คือมึงเป็นยามก็จริงนะ แต่ยามสู้กับหุ่นผีสิง มึงสู้ได้เหรอ <laughs> แล้วแม่งไม่ตกใจด้วยนะ แม่งไม่มีแบบคำพูดแบบ เฮ้ย มันมาอยู่ที่นี่ได้ไง ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะดีมาก แต่ ถ้ากูเข้าไปมันจะตาแดง ไม่แม่ตาแดงนี่หว่าอย่ากัดคอกูนะ กูขอดูรหัสหน่อย 9392 โอเค อยาก เดี๋ยวกูหันไปที่แล้วมึงอย่าหายไปนะ ถ้ามึงหายไปนะ กูจะเรียกเรือดำน้ำมา แล้วก็โยนใส่มึงเข้าใจไหม <laughs> ผมก็ว่าถ้าผมหันไปแบบหันไปข้างหลังปุ๊บมันจะหายแบบพึ่งอย่างเงี้ยเหมือนนางผีอะ และอันนี้มันต้องใช้กับตรงไหนอะ ประตูนี้ใช่ไหม ผมกลัวมันหายไปแล้ว กูโคตรจะระแวงเลยไอ้พวกหนังผีแม่งพยายามหุ่นแบบนี้แม่งชอบหายไปอ่ะ เออรหัสอะไรนะกูลืม 9392 โอเค 9392 9392อ่ะไม่ใช่เหรอ มันใช่ตรงไหนอ่ะ 9392 ตรงไหนวะมันต้องใช้วะ เดี๋ยวผมหาทางก่อนแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยไอ้ฮวนกูไม่กลัวมึงแล้วเว้ย กูเห็นหน้ามึงจนชินแล้ว ฮะ ในมือมันมีอะไรอ่ะ ไม่ และกูอยากรู้จริงว่ากูเป็นสถานีตำรวจจริงไหมเนี่ยสถานีตำรวจกูมีหุ่นแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย มึงมาจากไหนเนี่ยเพื่อนฮะ โอเคเดี๋ยวผมเสียเวลากับมันมากพอแล้วเดี๋ยวคลิปมันไม่ได้ลืมไป 9392 9392 อย่าหายไปนะ มึงอย่าหายไปนะ มึงอย่าหายไปนะ 9392 9392 โอเคขอโทษด้วยครับเมื่อกี้มีอะไรขัดจังหวะนิดหน่อยทำไมผมต้องหายไปนาน โอเคผมกลับมาละ โอเคผมกลับมาแล้วครับเมื่อกี้ไปสองรอบเลย <laughs> โอ้โหปัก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 เคาะเคาะ เคาะประตูห้องจนกูลืมแล้วเนี่ยรหัสคืออะไรเนี่ย9ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีเหรอ ฮะ อุ้ยอ่ะ โอ้ตรงนี้ทางใหม่ ตอนนั้นผมเข้ามาผมมันมีเหรอ ไม่รู้ผมไม่ได้สังเกต แต่ขอดูมันก่อนว่ามันจะไม่หายไป 9392มึงอย่าหายไปนะมึง โคตรกลัวเกมผีแบบนี้เลยอ่ะมันพยายามมา jump scare แล้วกูโคตรคือผมเกลียดเกมผีเอาง่ายแหละกูขวัญออกนั่นแหละ โอเค9392อะไรอ่ะ ตรงนี้เป็นแผนควบคุมหรือเปล่าแผนควบคุมไฟฟ้า นี่ใช่ไหม ผมว่าถ้าผมกดไปแล้วเนี่ย โอเคไปเสียงจากมือถือแต่ว่าผมกดไปแล้วเนี่ยไอ้หมีนั่นจะลุกขึ้นมาแล้วก็กัดหัว กัดใช่กินสมองกรูใช่หรือไม่อ่ะ ไอ้
What a terrible dream.
ฝันน่ากลัวจริงๆ
It is midnight already.
เที่ยงคืนแล้ว ได้เวลากลับบ้านมึงกลับทีมึงกลับเดี๋ยวนี้เลย
Time to go home. Night call. Let's hope nothing serious.
สายสุดท้ายหวังว่าจะไม่ต้องออกไป <laughs> ไหนสวัสดี บิซี่ช่างเป็นค่ำคืนที่วิเศษใช่ไหม ฉันแน่ใจว่าแกคงจะจำฉันได้ นานแล้วนับตั้งแต่ที่เจอกันครั้งสุดท้าย รู้สึกยังไงกับระบบ เฝ้าระวัง แกเอาทุกอย่างทุกสิ่งที่เธอจำได้เลยเอาว่าผมไม่อ่านแล้วกันผมอ่านไม่คล่อง
What a psycho!
ไอ้โรคจิต <laughs> โอ้ย เฮีย
The lights! Is this some kind of deja vu?
ไฟเกิดอะไรขึ้น คำไม่ค้นหา
I should go check out the fuse box in the control room.
ฉันควรจะไปตรวจสวิตช์และห้องควบคุม ค้นหารหัสของห้องควบคุมแล้วเปิด กูตกใจแทบแย่เลย โอ้โหมึงโผล่มาแบบนั้น กูตกใจจริงๆน่ะ <laughs> กูยัง <laughs> แม่งโผล่มาปั๊มเรียบร้อย สมองกูขวัญอ่อนชิบหายเลย โอ้โหหนักกว่าไอ้แกนี่ก็ไอ้เฮียนี่แหละ ค้นหารหัส ห้องควบคุมแล้วเปิดห้อง ค้นหารหัสห้องควบคุมแล้วเปิดห้อง รหัสอะไรนะ ห้องควบคุมอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย โอเคแท็บเล็ตผมเปิดได้ยังอ่ะ ยังไม่ได้แฮะ โอเค ปิดไว้ก่อน มีพลังงานอยู่ มาตอนแรกๆ มันคงจะไม่โผล่มากินสมองกูหรอกนะ โอ้ ไหนดูหน่อยสิ สรุปแล้วไอ้ชุบ animatronic มันมีข่าวร้ายว่าไอ้พวกเด็กๆ มันกลัวมันก็สร้างเรื่องไปสร้างเรื่องมา จนไปเข้าหูของไอ้เฮียที่มันคุยกับโทรศัพท์กูแล้วมันก็ไปปรับเปลี่ยนอะไรประมาณนั้นมั้งไอ้ผมเดาเรื่องคือจากบ้านนี่แหละเพราะผมไม่ได้ดูใครมาเป็นเกมที่3 ปีที่แล้ว แต่ก็น่ากลัวดูจากเสียงกรี๊ดดูจากเสียงกรี๊ดตอนนั้นกูรู้ได้ว่ากูน่ากลัวแค่ไหน กูโคตรเกลียดเสียงดนตรีเสียงดนตรีมันโคตรบิ้วเลยอ่ะออกไปห่างกู ตรงนี้ปลอดภัยที่สุด โอ้โห เสียงดนตรี เสียงดนตรี โอ้โห เสียงดนตรีไม่ต้องเจอหุ่นหรอกกูเจอเสียงดนตรีกูจะขี้แตกอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าผมขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกนะ ผมขอ10 ไลค์ ถ้าผมถึง10 ไลค์ผมจะเล่นต่อแฮะแต่คงไม่ถึงหรอกเพราะว่าช่องกูไม่มี <laughs> ไม่ถึง10 ไลค์หรอกกูพูดอย่างนี้ยังไงก็ไม่ถึงกูท้าทายมึงเลยจะไม่ยังไงมันก็ไม่ถึง10 ไลค์เชื่อผมเปล่าถ้าเกมนี้ไม่ถึง10 ไลค์เนี่ยผมมาเล่นต่อนะยังไงมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว ช่องกูคนติดตามเลยยังไงก็ไม่มีใครเห็นคลิปอยู่แล้ว ไม่ถึง10 ไลค์แน่นอน <laughs> พูดไปพูดมาถึง10 ไลค์กูตายหาแน่ๆเลย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ อยากเล่นให้ผมเล่นต่อกด10 ไลค์สิถ้าไม่ถึง10 ไลค์ไม่เล่นต่อหรอกนะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บาย